Green Moon นะครับเป็นบริษัทผู้ให้บริการแล้วก็พัฒนา Automation Platform นะครับ เราดำเนินการมากว่า 2 ปีครึ่ง จริงๆ ต้องเรียกว่าเป็นบริษัทน้องใหม่นะครับ แต่เราก็ส่งมอบงานกว่า 70 โครงการในช่วง 2 ปีครึ่งที่ผ่านมา เรามีพนักงานกว่า 90 คนนะครับ แล้วก็ทีมผู้บริหารและพนักงานของเราเนี่ยมีประสบการณ์ในวงการ Software Development แล้วก็ Enterprise Solution กว่า 20 ปีครับ Revenue Model ของเรานะครับแบ่งออกเป็น 4 เรื่องนะครับ เรื่องที่1เนี่ยคือการส่งมอบโครงการ Software Development ที่เป็นโปรเจกต์นะครับ แบบที่2เนี่ยเป็น Software as a Service 3 คือการที่เราเนี่ยขายหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่าย Solution ให้กับ partner ของเรานะครับ แล้วก็ 4 รายได้จากการทำ MA หรือว่า Maintenance Fee ครับ ในกลุ่มของสินค้าของเรานะครับแบ่งออกเป็น 3 สินค้าหลักนะครับ กลุ่มที่1เนี่ยคือการพัฒนาเว็บไซต์หรือว่า Mobile Application นะครับจุดเด่นของเราในเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยมี UX UI Design แล้วก็ Interface ที่ใช้งานง่าย เราใช้ทั้งหมดเนี่ยเกือบจะเป็น Native App นะครับ แล้วก็จุดเด่นจุดที่2เนี่ยคือความเร็วในการส่งมอบงาน เนื่องจาก Product ของเราส่วนใหญ่ในการที่เราส่งมอบงานให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะพัฒนาต่อยอดจาก Core Product ที่เรามีอยู่แล้วครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มลูกค้าที่เราเสิร์ฟอยู่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลากหลาย industry นะครับ กลยุทธ์ของเราที่จะเติบโตเนี่ยก็จะเป็นการที่เราเนี่ยมุ่งที่จะ engage กับลูกค้าให้เป็น mid term หรือว่า long term partner นะครับ เราต้องการที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยทำ automation แล้วก็เติบโตไปด้วยกันครับ ในกลุ่มที่ 2 เองนะครับ กลุ่มนี้จะเป็น Product ที่เรามองว่าเข้าถึงได้ง่าย ตัวนี้จะเป็นการที่เรามี process automation software ครับ เราเน้นใช้ Product ที่เกี่ยวกับ OCR และ RPA เป็นหลักนะครับ จุดนี้เองเนี่ยสิ่งที่เราต่างจากคู่แข่งก็คือ ราคาที่เราใช้เนี่ยจะค่อนข้างต่ำแล้วก็เข้าถึงง่ายครับ เรามองว่าจุดเนี้ยจากลูกค้าที่เราเสิร์ฟอยู่ปัจจุบันเนี่ยยังมีตลาดที่ใหญ่ในเมืองไทยที่เราสามารถโตได้อีกเยอะ ราคาของเราเนี่ยเริ่มต้นที่หลักหมื่นครับ เข้าถึงง่ายมากๆ Product ที่3เนี่ยจะเป็น Student Life Cycle กับ Online Training ครับ เราเป็น Market Leader ในตลาดในเรื่องของ EdTech เรามองว่าตรงนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตได้ เนื่องจากปัจจุบันเทรนด์ของรัฐบาลในการทำ Education Digitization ครับ สุดท้าย our roadmap ของเราในการเติบโตนะครับ เรามอง revenue growth เนี่ยที่ 40%ต่อปีหลังจากนี้นะครับstrategy ของเราเนี่ยก็จะเป็นการที่ launch feature ที่เกี่ยวกับ AI เพื่อทำให้ product ของเราเนี่ย differentiate ในตลาดนะครับ เรามี fundraising plan ที่ปีที่แล้วกับปีนี้เราทำผ่าน private offering เราก็ต้องการที่จะ list ใน Live Exchange ในปีหน้าครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ